โอ้ย
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัดสุขุสู่คนพี่น้องเนาะ ฮ่ายกำลังมา สิกินข้าวนี่ละพี่น้องเอ้ยเนาะ
หากบ่มีเงินเดี๋ยวนี้เนาะ
กะสิมาถามทีมงานพี่น้องเนาะ ปรึกษาทีมงานกัน คลิปนี้ก็ได้เนาะ แบบว่าเขานั่งกินข้าวแล้วก็นั่งถามความคิดเห็นของทีมงานนั่นแหละพี่น้องเนาะของแต่ละคน ฮะเป็นใดๆพี่น้องเนาะเคสนี้สู่ไวบ่ เคสสบายบ่เทิดนี่เนาะ อ่าอาจจะเป็นเคสที่ว่า อยากอยากอยากยากเนี่ยได้อพี่น้องไอ้เคสแบบนี้เราก็บ่เคยเจอมาเนาะ ครั้งแรกเนี่ยที่เราเฮ็ดเคสนี้เนาะ ปกติก็มีเคสแบบว่าเออก็ แบบว่าคนปกติอะนะพี่น้องก็เว้ากันรู้เรื่องแบบนี้นะแต่ว่าบ่เทิดกับสบายนี่สิเอาใจยากแน่หั้นนะเคสนี้เป็น ค่อนข้างที่ว่า
ยากก็ดีเลย
ต้อง ชุดๆแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเอ้าเดี๋ยวถามจารย์โอก่อนพี่
ตอบคอมเมนต์คราวเดียว
อ่า
สบายดี
สบายดี
ไปมีคอมเมนต์ที่ตอบเลยเนี่ย
เจ้าที่ตอบคอมเมนต์บ่
แม่นเรื่องอะไรล่ะ
ถามก่อนจักหน่อยจักเด็กจักหน่อยนี่
ถาม ถามถามถามเดี๋ยวค่อยตอบคอมเมนต์เพราะว่าเพิ่นเพิ่นทักท้วงมาแล้วเฮาสิตอบ
โอ้เพิ่นทักท้วงเข้ามาแล้วเราก็ต้องปรับเปลี่ยน เป็นอะไรเฮ็ดหน้าเศร้าแท้
อึ้งเดี๋ยวนี้
อึ้งบ่ อึ้งแบบใดเอ้า
อึ้งแบบ
ฮะ อึ้งแบบใดอึ้งแบบใด เอาพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะไปถามบาบอสก่อนจอดชวนโฮมอัพคลิปพี่น้องเลยเนาะถามบาบอสก่อนเพิ่นจะได้แล้วขึ้นหน้าเศร้าคำเครียดเห็นแต่พ่อน้องแฝดมื้อเช้านี่ก็ บ่อยาก หน้าเครียดแท้ เพิ่นให้พ่อน้องแฝดบ่สบายดีบ่บอส
เฮ้ย น่าสบายเลย
ให้ข่อยบ่ บ่พอใจข่อยเรื่องไหน
เดี๋ยวเว้าแล้วนั่นมันโมเมนต์นั่นพอน้องแพทย์
เอ อบ่หยอก
คือตอนนี้นะ ทางเฮาหาทางออก ช่วยเหลือทางสาวบายก็ไม่เทิดอยู่
อืม โดย
ที่แรกนะทางแม่อัน นั่นเว้าเนาะแม่แต๋วเพิ่นเว้าว่า
อ่า
เพิ่นก็ขอคำปรึกษาจากทีมงานนี่ละ
โอ
แม่นแล้วค่อย้เว้าดอก
โดย
ว่าควรเฮ็ดจั่งใดเอาไป ภาคบ่หรือว่าแนวใดเขา
อืม
แล้วค่อยละตอบแล้วไปว่าเอออันนี้ก็เดี๋ยวค่อยสิลมเบิ่งทางทีมงานเบิ่งอีกทีแล้วก็ไอ้เทิดมาจังสิลมเบิ่งอีกทีนะ
อ๋อ
และแต่ว่าพอไอ้เทิดเพิ่นมาบัดนี้
น่ะ
เพิ่นเลยว่าโอ้ยบ่ให้เอาไปทางใดได้ลาวอะลาวสิรับเบิ่ง
โดย เมียเราเนาะ
เมียลาวรับผูก
ต้องเราสิดูแลสุดๆก่อน
ถ้าหุนแฮงลาวอะลาวสิรับผูก เอายานอนหลับก็คือยากล่อมประสาทอ่า
ก็คือตอนนี้บ่าวเทิดนี่ต้องการยา ยามาให้สบายกิน
แม่น แม่น
เนาะพี่น้องเอ้ย
แบบนั้นแล้ว เพราะว่า
ถ้าว่า เอฟ ซี อยากช่วยยา
ก็
ค่าหืดค่ายาหั้นนะ
แม่น
ก็ช่วยเข้ามาได้พี่น้องเนาะในตอนนี้ ก็คือว่า
สรุปได้ทางทีมงานเราตัดสินใจแล้วกับไอ้เทิดแล้วก็ทางแม่แตวเพิ่น
โดย
ว่าบ่ได้เอาไปฝากไปหยังดอกเพราะว่าเรื่องซำนี้มันเป็นเรื่องปกติที่เคยผ่านมา
ปกติแม่นที่เคยผ่านมาหั้นล่ะพี่น้องเอ้ย
หั้นนะแต่ว่า ตอนที่ชาวใบไปเราก็ได้บอกกับทีมงานและเด้เมื่อวานนี้ว่าอยากได้พระ
แม่น
หั้นนะทางเจ้าอาวาสวัดเพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังหั้นนะเพิ่นก็เอาให้
โอ้
ก็บ่ได้มีหยังรุนแรงดอก
โดย
แต่ว่าทางแม่แตวนะเราคิดย่านไว้เลย ตีโพตีไฟไปใหญ่ว่าไปลักไปนั่นแท้จริงบ่ถึงขนาดนั้น
<laughs> เอ่ออันนี้ก็มีคนไปหาเลาเนาะก็บ่ติเลาเลาย้านอ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
นั่นแหละจังว่านะ หมดที่เราเพราะว่าเราย่านไว้แต่ว่าพอ
แม่นๆๆก็เห็นเจ้าอั่นเครียดๆอย่าว่าเจ้าร้ายข้อยซี้ดอก
ให้เรื่องใด
ร้ายข้อยร้ายข้อยแนวใดร้ายข้อยเรื่องใดหั้นนะ แบบว่ามาตอนเช้าก็มาปะข้อยหั้นนะ แล้วมื้อเช้านี้จะออกแต่เช้าๆหั้นนะ
มันบ่แม่นมาป้า
บ่เห็นโทรหากันหั้นนะปกตินี่สิโทรหากันเด้พี่น้องบ่ว่าสิโทรหาพ่อน้องแฝดแต่ดึกๆเดะ
บ่จ้อยให้แล้วบ่บอสยังให้เจ้าบ่เด็ด
แม่น
มันบ่แม่นอันนั้นว่าในเฮาลูกไข่ละเมื่อแต่เว้นละบ่มีคลิปลง้ก็พาออกมาถ่ายคลิปลง
โอ <laughs> แนวนั้นเนาะ
คือบ่โทรจะถาม
โล่งใจแล้วข้อยน่ะ คือบ่โทรชวนกันแหน่ซะ
โยฮู้ว่าหมู่สิมาอยู่แล้วเด้จ้ะ
โอ้
โอ้ว่า ก็ต้องชวน
<sighs> เป็นไดซุมื้อนี้
ฮะ
เหงาแท้
คือเหงาแท้
มันยังผมคิดถามเพิ่น
เป็นได
ขอลองนะถามมาแน่พ่อ
บ่ได้เหงา
มีอยู่บ่เงินใช้น้ำเมือกน้ำมันน่ะ
แพทย์
โยมันก็ เช้านี้เมียขายเสื้อได้
ขายเสื้อได้กำไร
ได้ บ่
กำไรขายเสื้อ
บ่ได้กำไรแล้วได้เงินแสนหนึ่งเมียให้มานี่
ถึนเลย
ว่านี่เติมน้ำมันสามพัน
เบิ่งดูตัวข้อยไปจัก
อันนี้หาใบปลายมันก็แสนปลาย
เอ อ ใบพันใบสองพัน
นี่ใบพันประมาณแสนสามพัน
เออเบิดเนื้อเบิดตัว
เบิดเนื้อเบิดตัว
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ลูกกับไข่ได้ไปใส่สโลมว่าให้ข้าวเมื่อนั่นล่ะ
<sighs> แต่ละ แต่ละคนก็สิมี พอๆกันแหละพี่น้องเอ้ยเมียให้มาก็ได้
นี่แล้วบอกลูกแพทย์อ่ะ
<sighs>
อย่าไปว่าชั้นว่าซี่บ่ได้ชวนกันแนวใด
บ่แม่นข้อยเว้าหยอกเจ้าซื่อๆข้อยเข้าใจอยู่ดอกว่าบอส
ตกใจเลยอ่างได้แบบนี้เนาะ
และ ฮะ
อุกอ่างได้แบบนี้
แม่น
<laughs> มีแต่ว่าทางทีมงานเฮา
แม้ว่าข้อยคิดว่าเจ้า
ร่วมด้วยช่วยกัน
ร่วมด้วยช่วยกัน
ใครมี เอฟ ซี ท่านใดก็ไม่ว่าเร่งช่วยท้าเทิดให้มัน
โอ
ผ่านวิกฤตครั้งนี้ให้ได้
้ แม่น
พอแพทย์ที่ว่าว่าไหวบ่ทีมงานนะ ทีมงานเฮาอ่ะเอาเต็มที่ซะก่อนเรื่องไหวบ่ไหวค่อยว่ากัน
แม่นเพราะว่าเคสแบบนี้เราบ่เคยเจอเนาะ
แม่น
พี่น้องเอ้ย
พยายามแหละ
สุดๆเลยเราสิช่วยกัน
คือ ทางไอ้เทิดเพิ่นก็ดีใจแห้งที่ได้ขี้ดินแล้วเพิ่นก็
กลับมาจะใช้น่ะ
จนอยากไปนอนขี้ดินก็เห็นแล้ว
ชื่อมาให้บ่
โดยข้อยเห็นแล้วก็โอ้ข้อยว่า
ชื่อ
ต้องเร่งมือหาเตียงให้เพิ่นนะ
หาเงินได้กว่านี่เงินยังมีอยู่เงินออกกันเนาะ
เตียงป้าแต๋วแล้ว
นั่นแหล้ว
เงิน
โดย
อันค่อยก็มื้อเช้านี่ บ่แม่นหยังเราเขียนคอนเทนต์อันนั้นไปก็เพราะว่า
โอ้
เฮาก็ตกใจเนาะ
<laughs>
แล้วเฮานำเบิ่งแล้วมันก็บ่ได้มีอีหยังมากมายฮะ
โดยเบาดีได้ซะคือยืนค้ำอันนั้นอยู่
บริมาตั้งแต่ปัสสาวะกิน
เออ
แล้วเจ้าบ่ได้ตกใจบ่ซะมื้อเช้านี่
ข้อยก็ตกใจอยู่เล็กน้อยหั้นแหล้วก็คิดว่าเลาเป็น
บ่ได้ได้ถามแม่แตว
อย่ามันห่วง
ปกติคือแต่เก่าหั้นนะคือเราไปคือแต่เก่าหั้นนะ
ข่อยบุกไปถามแม่แตวเนาะเราก็ว่าโอ้ยข่อยแฮงตกใจแล้วข่อยนำสืบจนฮู้ว่ามันบ่ได้รุนแรงหยัง้
โอ
เรื่องราวนะ
<laughs> ข้อยก็ตกใจแล้วทวิตก็ได้
แท้จริงแล้วก็เป็นปกติแล้ว
แม่น
เนาะไอ้เทิดก็รับปากให้เฮาแล้วแล้วก็กับทีมงาน
แม่น
แต่ว่ายังขาดอย่างหนึงไอ้เทิดไปอยู่หั่นนะ
จั่งใด
หม้อหนึ่งหวดมวย เครื่องครัวข้าวสารอาหารแห้ง
โดยเอ้าบ่เว้าหลายใหญ่ห้างไปบ่วัด
ไปใช้
หิวข้าวแล้วไปนั่งลมกันอยู่ตูบกินข้าวกินน้ำแล้วข้อยสิ
จะกิน
ถ่ายคลิปให้จบแล้วก็จั่งสิ
วางแล้วก็
เว้าอีกจักเล็กจักน้อยพี่น้องเนาะ
โดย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 
ทำครัวเมื่อใดคุณพ่อเราบ่ไป
อ่า
ผมไปถ่ายอยู่ผมสิเฮ็ดหน้าปกคลิปกัน
ไป เออไปไปไปช่วยไปได้เฮาไป
ไปจะได้ล่ะกินข้าวบ่
กินข้าวแล้ว
จะถ่ายเรื่องไหนเดี๋ยวนี้นะ
เมื่อก็จังหน่อย
ข้อยถ่ายถามความในใจเจ้านี่แหละ
ความในใจค่อย
เจ้าสิช่วยสาวใบแบบเต็มที่บ่
เต็มที่คันมีผู้ช่วยเต็มที่ครับนำ
จนจิว่าชุดความสามารถเราเนาะ
คัน เอฟ ซี ช่วยคัน เอฟ ซี ให้กำลังใจก็เต็มที่
เต็มที่
ได้ เอฟ ซี ช่วยผู้ใหญ่ใจดีช่วยให้กำลังใจกันว่าซั่นซะคันเฮาสิช่วยโดยว่าง่ายๆซะสิตีกับเสือด้วยมือเปล่านี่ก็บ่
แม่น <laughs> แม่น
มันต้องมีอาวุธอาวุธก็คือการสนับสนุนบ่ว่าจะเป็นกำลังใจบ่หรือว่าผู้ใหญ่ใจดีบ่ชดช่วยนางใบหั้นนะ
โอ้ดีอีหลีเบาอีหลีเนาะพี่น้องเอ้ยต้องทำให้เต็มที่เอ้าน่าจะมีรางวัลให้คนทำดีแหละ
นั่นก็คืออาวุธ เฮ้ย
<laughs> ไปไปไปกินข้าวก่อน
เบาลี่สิ
เป็นไดไปกินไปกินข้าวอยู่ตูบก่อน
สิบ่
มันยังค่อยบ่ได้มีความดีบ่เดี๋ยวนี้นะ
อ่าบ่ดีนำกันหมดทุกคนนั่นแหล้ว
เอาแบบนี้ถ้าข่อยถ้า พ่อแพทย์นี่ มีเงินคำหลายถือว่าหลายพอสมควรข่อยอยากให้จ้างบ่บ่น่ะตัดผมจิกออก
โอ้โหก็บ่ดอกอันนั้นมันเรื่องส่วนตัวของเราเรามัดแต่เรา
ส่วนตัวอยู่ดอกมันคือช่วงผมจูดเถียง
<laughs>
เห็นบ่อันคนในบ้านโพธิ์สว่างนะแบบนี้ล่ะ
เออ โดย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 
เลยมันบ่คักข่อยนะ
โดยไป
บ่ได้บ่ได้
ไปนั่งกินข้าวแล้วนั่งล้มกันเนาะ
เฮ้ยล่ะเพิ่น
เด้นี่
ว่างแล้วบ่
ว่างแล้วข่อยวะ
นั่งลงกันในสายนั่นแหละ
โดยนะ
ตัวนี้นะก็คือมืออื่นนะพอแพทย์เฮาสิแจ้งวันนี้แจ้งทาง เอฟ ซี เลย
โดย
เนาะว่ามืออื่นน่ะเฮาอาจสิ ได้มาแต่ก็มาเล็กน้อยแต่บ่ได้มาอันช่วยก็คือว่ามาชานภารกิจมื้อนี้อาจสิบ่แล้วคักแหละชานภารกิจเกี่ยวกับตู้กับหยังนะให้มันแล้วเพราะว่ามื้ออื่นนี่อาจสิมีหมอมีแหกเด้
ส่ง โอ้
อันเว้างบทั้งใดบ่ทันมีก็อย่างบตัวอื่นก็อย่าเฮาโยกมาเอาหม้อเอาแหกก่อนเพราะว่าเราต้อง
เนี่ย จำเป็น
จำความจำเป็น
แม่นเอาตัวจำเป็นก่อนนั่นแหละ
เพราะว่ามีตูบแล้วมันต้องมีหมอมีแหกนะฉันสิให้เราเมื่อกิน <laughs> เพื่อนแม่แตวอยู่ตลอดก็บ่ได้กับมื้อ
แม่น แล้วก็ได้ข้อยก็สิหาเบิ่งข้าวก่อนซื้อข้าวพร้อม
เข้านี่จักห้าโลเด้อ
จักเออสี่ห้าโลก่อนน่ะนะ
แม่นบ่ต้องเอาหลาย
ให้เราอยู่ถ้าว่าเป็นหลักเป็นแหล่งอีกต่อไปอีกก็ถ้าเรา อันนั้นเราก็ซื้อมาอีกอะนะเว้าอีหลีเพราะว่าเรายังเคลียร์อันนี้อยู่เดะ
แม่นเคียง เคียงแล้วก็หม้อหนึ่งหวดแล้วแล้วก็ หม้อเนาะ
แม่นเอาตัวจำเป็นก่อน
โคกสากเท่านั้นแหละ
ครกสาก
มันต้องเป็นได้โคกสากนี่จะเป็นได้
แม่นแม่นแม่นซ้ำกับออก
สร้างตัดเอาก็ได้นะ
ซ้ำกับออกเรือนใหม่ได้นี่
แม่น
แมวมัน
ฮ้ายเนาะพี่น้องเอ้ย
เราหาได้เราหาเอา
มื้ออื่นน่ะข่อยว่าวันนี้ก็คือสิมาทานประมาณสิบโมง สิบโมง สิบเอ็ดโมงกันสิได้กลับ
สิบโมงสิบเอ็ดโมงหรือว่าตอนเที่ยงบ่
แม่นตอนเที่ยงแล้วใช่ครับเพราะว่าสิได้เมื่อส่งสการแม่ป้า
โอ
แม่ป้านี่เป็น
้
เป็นเอื้อยของแม่เด้
โดย
เอื้อยลูกพี่ลูกน้องนี่แหละแต่ว่าก็ คนหักแพงกัน
แม่น
ก็เลยเมื่อน่ะเขาจำเป็นต้องได้เมื่อแหละก็อาจจะได้เมื่อขับรถหุ่นใดหุ่นเดียวเพื่อ พาคนไปนั่นเด้ซอยเวียกแล้วก็
โอ้ช่วยเวียกช่วยเวียกเพิ่น ส่งสการ
อาจจะได้เฮ็ดลาบงัวมื้อแลงนี่ก็น่าจะบ่ได้นอน
เบิดคืนเจ้า
แม่นไป
ฮ้ายซ้ำเจ้าภาพเลย
แม่น ไปไปมามาแล้วไปไปไปมามาเพราะว่าเมียเขาก็บ่สบายอยู่แล้วย่านทางตาบ่เห็นคือว่า
แม่น โอ้
ไปไปมามา
โดย อ้ายแม่นแม่นแม่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
จะสิว่าจังได๋ค่ะ
ข้อยก็พังเบิ่งหั้นแหล้วมื้ออื่นก็ถ้าทีมงานเมือถ้าว่ามีภารกิจหรือว่าต้องสานต่อท่าก็บางทีก็สานบางทีก็ว่า
ก็เนาะ อาจสิหาหมู่มาก็คือบ่าวคำไผนี่อาจจะเอาละชวนเรามานำได้
เบิ่งถ้าว่านั่นน่ะก็ แม่น
บางเทื่อข่อยบ่อยากให้เจ้าอยู่ผู้เดียวในอันนั้นนะเทื่อ
เพราะว่าเขตนี้เราก็ยังบ่ทันทันได้ดึงปานใด
บ่ทันลึง บ่แม่นดอกว่าได้ดู
ทันได้คุ้นเคยหั้นนะพี่น้องเอ้ย
ทางเข้าทางออกนั่นเนาะ
ก็ทางเข้าก็ แม่นก็จักเปลี่ยวอยู่เดะมีป่ามีหยังก็อันนี้อยู่แต่ว่าเราบ่กลับค่ำ
อืม ก็เลยแบบ ห่วงความปลอดภัยเจ้าของแน่
แม่น
ช่วยก็ช่วยเต็มที่แต่ว่าเราก็ต้องห่วงความปลอดภัยตัวเองนำ
โดย
ได
แม่น
คันเรามีรถใหญ่ว่าก็รถใหญ่ก็ยังอันตรายเห็นบ่บ่บุญเนาะไอ้บุญน่ะไอ้บุญเรายังถึกถึก
แม่นแม่นแม่น
ถึกโดนลุ่มว่าซั่นซะเนาะ
สิบ
คันตัวตัวตัวนี่ค่อยว่าบ่แพ้แล้วอ๋อ
แม่นเลาก็โตใหญ่เดะ
แม่น
ให้กว่านักมวยข้อยว่า
คันตัวตัวตัวแพ้ไอ้บุญแท้ๆคันไอ้กำไพนี่สิบรถให้สิบรถไอ้กำไพนี่
สิบรุมหนึ่งนี่โอ้ยบ่ไหวแล้วเนาะ เออ
ลุมละรถไอ้กำไพจ้างสิชนะไอ้กำไพนะ
นี่พี่น้องเอ้ย ไปไปหาเลามื้ออื่นเลาสิมานำอยู่บ่มื้ออื่นนี่
เรียกเพอบอกเพื่อนนะฮะ
สบายดีบ่คำไผ
สบายดี
เป็นจั่งใดคือว่าหายหน้าหายตาไปหลายมื้อแล้ว
ปวดฟันเจ็บแขวนี่ฮะ
เออ
เป็นอาเป็นอาทิตย์แต่ได้
บ่ได้ออกมาเนาะ
บ่ได้ออกมานำทีมงานเมื่อวานนี้อดบ่ได้เจ็บแห้งก็เลย มาถอนออกซะ
ไปถอนฟัน
จากที่ไม่ต้องถอนบ่
แม่มันเจ็บบ่ยาบ่เศร้าได้จันโอเฮ็ดจังใดก็บ่วะบ่ไหวก็เลยไปถอนออกเล่มหนึง
ฮ้าย <laughs> โอ
พอมีแห้งแน่บัดนี้พอมาได้อะนะ
้ โดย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 
มาเห็นทางสาวใบและก็ทางบ่าวเทิด
เป็นจั่งใดเอามาเห็นเจ้าเข้ามาครั้งแรกบ่นี่
ที่เพิ่นย้ายมาหน้าทึ่งนั่นถือว่าเป็นครั้งแรก
ครั้งแรก โอ้
มาเห็นแล้วก็ เป็นตาสงสารทางบ่าวเทิดอยู่ อีกอย่างหนึ่งก็ คือเมียเราเนี่ยเนาะคนแบบว่า สติสตังค์บ่เต็ม
อืม
เอฟ ซี เพิ่นก็อาจจะฮู้อยู่หลายๆท่านหลายๆคนก็อาจจะฮู้นะเพราะว่าเราเป็นแนวนี้แหละ
โดย อืม
คือทางบ่าวเทิดนี่ ให้ทางเงินเมียนี่อยู่นี่ท้าเรา
โดย
กลับไป บ้านเราพุ่นไปเอาเครื่องอุปกรณ์การหาอยู่หากินนี่แหละเป็นเบ็ดเป็น มองเป็นอย่างนี้นะกลับมาบัดบ่เห็นเมียบัดนี้ฮะ
โดย
เราก็คิดหนักอยู่ทางบ่าวเทิดก็เป็นห่วงเราอยู่เราก็คิดฮอดเมีย
โดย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 
ก็บ่ตีเราแหละเนาะ
<laughs> แม่น
ลูกไผเมียมันพี่น้องเอ้ย
แม่นไปไปหากินเพอกินหยังเป็นได ทีมงานเอาโอเคพี่น้องเนาะ
กินข้าวอิ่มเรียบร้อย
อ้าวกินข้าวกินน้ำอิ่ม
เผลอเนาะ
กินเฟอคือว่านั่นแหละพี่น้องเนาะ
บ่ได้เอิ้นเอฟ ซี ซ้ำ
แม่น เฮ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยกินเฟอกินหยังพากันมานั่งกินเฟอออกมาแต่หาสาวใบนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ กับบ่าวเทิด อ่า กะมา
บ่ บ่เห็นลาวซ้ำบ่
บ่บ่เห็นสาวใบมื้อนี้พี่น้องเนาะเห็นแต่บ่าวเทิดว่าซั่น เฮ้ย เดี๋ยวสิเอาเงินให้บ่าวบอสใส่
ฮะ
น้ำมันพี่น้องเนาะ
เก่งเกาหลีบ่
แจ้งข่าวดีบ่าวบอสได้พี่น้องเอ้ยเจ้าบ่ดีใจแน่บ่เดี๋ยวนี้นะเฮ็ดแนวดีใจแน่ เอ้ยอย่าเผานบ
ขอบคุณ
เจ้าต้องนบเป็นแม่ผู้เพิ่นเอาให้พุ่นได้
อืม
บ่จ้อยเจ้าหน่อยบ่จ้อยน้อยใจ
บ่น้อยต่างคนบ่ได้มานำเนาะ
เออ แม่นบ่
โหมัน
เอ
แม่นก็น้อยบนโลกแล้วว่า
อ แม่นบ่
เราบ่มากับฝากมือให้ มือให้แล้วก็ได้บ่จอยเนาะ
บ่แล้วผู้ผู้มานำกันเพิ่นให้การเมืองน้ำมันบ่ได้บ่แพทย์
อืม เพราะว่าแม่เพิ่นได้อ่า
ระบุชื่อว่า
ระบุชื่อพี่น้องเนาะ ว่าให้เงินให้ทางเบาลิและก็บ่าวบอสใส่น้ำมันในเด้อเพิ่นว่าพี่น้องเนาะเห็น อ่าบ่าวบอสกับเบาลินี่แหละแบบว่าซอยกันหรือว่าขยันนะนะ
และ
ซอยตั้งมุกตั้งใจเพิ่นว่า
เคสนี้เนาะ
อันนี้ก็แม่นเป็นน้ำน้ำจิตน้ำใจของแม่เพิ่นพี่น้องเนาะ แต่เฮาก็บ่เผาอ่า ระบุชื่อหรือว่าประสงค์ออกนามเพิ่นก็บ่ได้อันนั้นเนาะ มีแต่ว่าเคสนี้ สำเร็จหรือว่าบุกตูบปุกหยังแล้วเฮาจังขอบมุกขอบใจเพิ่นอย่างเป็นทางการแล้วก็จัง ออกชื่อเพิ่นหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ในระหว่างนี้ก็ อันนี้ก่อนว่าซั่น เอ้าบ่เว้าหลายอย่างห้างเนาะบ่ว่าเนาะ
แม่น
เจ้ารออยู่บ่เดี๋ยวนี้นะ
ตื่น ตื่นเต้นอยู่เด้คือกำใหญ่แท้สิดอก
ตื่นเต้น โอ้กัด กำใหญ่
ไปซื้อ เบียร์มากินได้
แล้วแบบว่าอันนั้นเนาะพี่น้องเอ้ย
เบียร์นั่นไหนไผสิกินกิน
นี่ไหนเพิ่นใส่เนื้อเมืองน้ำมันได้บ่บ่ได้อันนี้นะ
จะเครื่องจอก
ข้อยบ่ ข้อยบ่กินเบียร์นะข้อยบ่ได้กินเบียร์เป็นปีแล้ว
ผู้มานำกันเด้
มีด้วยห้าร้อยกีบ
มีแล้วนี่
พอแพทย์ให้บ่บ่ห้าร้อยกีบน่าเซอร์ไพรส์ <laughs>
เซอร์ไพรส์บ่บอสพี่น้องเอ้ยเนาะเอานับเลยพี่น้องเอ้ย
ขอนับหน่อยว่า
หนึ่งสอง
เนาะหลังเงินหลายแท้น่ะ
สามสี่ห้า
อ่าฮะ
โมเมนพี่น้องหนึ่งสองสามสี่อ่า
เฮ้ยตกใจมัน
ก็คือแม่เพิ่นเอาให้สี่แสนคนละสี่แสนพี่น้องเนาะก็คือมาให้ใส่น้ำมันเนาะบ่บอสอ่ะ
กลุ่มหลายมือได้บ่บดนะ
ได้จากมือนี่
โอ้มื้อละมื้อละแสนได้
แปดมื้อ
มือละแสน
คอยใช่ เอารถคอยมันกินน้ำมันรถใหญ่
หวา บ่ชักจะกินหลายแท้เนาะ
อ้าวน้ำมันซื่อๆนะ
คนพร้อมได้เพิ่นไล่นะ
หรือว่า
แม่นอยู่แต่ว่า
คนพร้อมบ่
คนก็มื้อละห้าสิบกินเผลอเด้
ห้าสิบ เออเพิ่น
รถก็ห้าสิบ
เราก็ห้าสิบ
รถก็ห้าสิบฮะก็ได้สี่มื้อ
เนาะพี่น้องเอ้ย
นะยังไงก็ขอขอบบุญขอบคุณทางแม่หลายๆเด้อ
หนึ่งสอง สามสี่อ่ะ
ขอให้แม่สุขกายสบายใจอยู่ดีมีแห้งเด้อแม่เด้อบัดแล้วจังสิถามชื่อน้ำพอลูกแพทย์หลังไหม
เด้ย
เพราะว่า
เดี๋ยวแล้วกันยังสิแจ้งเพิ่นอยู่พี่น้องเนาะ
อันนี้ เนาะ
ไปคอยบ่
ยังสิบอกเพิ่นอยู่
ไปนั่งอยู่พี่อ้าย
เบาลิก็ได้
เดี๋ยว
หาได้บ่นี่
บ่เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวสิให้เบาลีก่อน
บ่แล้วมานั่งข้างนี้ก็ได้
นี่มานั่งใกล้ๆกันนี่
มาไม่เบาลิ
จะหน่อยค่อยบอกเงินให้ได้
อืม
ไปแล้วหนา
น้องแพทย์ให้ได้
เอ้ากล้องมาแพทย์ขึ้นหล่อวะ
หล่อวะ
เอ๊ะไอ้นี่ใช่ฟิลเตอร์
บ่แล้วของคนมันหล่อเนาะ
รอสวัสดีเนาะ
อ้าวหนึ่งสองสาม
รอกินบ่ได้เขาว่าเขาบ่มีเงิน
เอาเบาลีได้สามได้สี่คือกัน
จนมือจ่องอะ
เอา
<laughs> ขอบคุณหลายๆ
จะยนบยนบข่อยกับจะนบข่อยนบแม่เพิ่นผู้ใดผู้เพิ่นเอาให้ผู้ใด
ขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อที่ให้ลูกมาเติมน้ำมัน
อ่า
ขอให้แม่อยู่ดีมีแรงความเจ็บจะได้ความไข้จะมีลูกก็สิพยายามติดตามเคสนี้หรือว่าเคสต่อๆไปให้ดีที่สุด
สาธุอ่ะ
หรือว่าปรับปรุงเนาะ
แม่
เคสนี้ให้ดีที่สุดเอาพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่าวกำไพได้เลี้ยงเผลอแล้วบ่
บอกคำไพ่กะบ่มีอันอันนี้มาเนาะพี่น้องเอ้ยเฮามีแต่ว่าโอกาสหน้าพี่น้องเนาะมีแต่ว่า
ขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อพ่อแพทย์เด้อพ่อแพทย์ขอบใจเด้อที่ยังเปิดเด้อ
เลี้ยงเผลอแล้วเนาะ
สิเลี้ยงเพอบ่าวคำไพ่นั่นแหละพี่น้องเนาะเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำเลี้ยงเพอแล้ว
ขอบใจขอบใจ
ก็คือแม่เพิ่นระบุมาซำนี้เด้อบ่าวคำไพ่เด้อ
โดย
อย่าเพิ่งน้อยใจ
อย่าเว้าอย่าพาวน้อยใจได้อบ่าวคำไพ่เอ้ย
ไม่น้อยใจดอก
เอาโอเคพี่น้องเนาะจังใดก็ต้องขอขอบคุณขอบใจทางแม่เพิ่นหลายๆเด้อที่ว่าเอาเงินให้พวกลูกเนาะมาใส่น้ำมันพี่น้องเอ้ยเนาะ
บางทีถือเงินให้บ่แพทย์แคปเฮ็ดหน้าจอหรือบ่แคปก็อย่าบ่
เลี้ยงเพอ แคปแล้วเอาจะได้ก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณแม่หลายๆเด้อที่ว่าเพิ่นให้มาสำนีก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเด้อเนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อแม่เด้อสาธุ
อืมจกอ่างนั้นได้นี่